โหอะไรครับเนี่ย ไม่ฟิตเลยนะเนี่ย ว้าวเจอมาคาเลฟอร์ดครับตานี้ เอ็มบัปเป้ไม่ฟิตฮาแลนด์ก็ไม่ฟิต เจอตัวเทพแล้วกัน เดี๋ยวเมสซี่เรามายืนหน้าครับผม ซี่เขี่ยให้คริสเตียโน่เขี่ยให้เขี่ยให้เขี่ยให้ เป็นสไตล์ฮะ โอ้โหเมสซี่โดน อะไรครับนี่ เข้าบอลอย่างแรง รีหลุดมาให้คืน โอ้โห มาสโคครับ โอ้โหกระตุก เมสซี่นี่กระตุก เข้าซ้ายเข้าซ้ายปั่นโค้งๆครับโอ้โหเมสซี่ เดียวแคม การส่ง99ส่งติดได้ไงเลย โอ้โหซาร่ารับไปข้างโอ้ โหดีไร ผมไม่ได้มีความรู้มากมายขนาดนั้นนะ โรนัลดิโญ่แตะที่เมสซี่คือโรนัลดิโญ่แตะ ปั่นโค้งโอ้โห รับบอลทัดสวย ปั่นขวาครับ เมสซี่ครับโอ้อะไรวะ สูตรแบบไหนเนี่ย เลฟอร์ดแตะบอลมาแตะบอลมา อย่าทิ้งบอลนานน้อง เล่นเองนี่ก็สุดจริง ถึงจะกันร้อนนะ เฮ้ย ยิงครับ เลฟอร์ด ส่ง ดีมาก เมสซี่ครั้งหนึ่ง เมสซี่พลิกซ้ายปั่นโค้งๆเฮ้ยคริสเตียโน่ซ้ำครับโอ้โห เนย์มาร์ครับ เนย์มาร์ลบไปหนึ่ง เนย์มาร์เนย์มาร์เนย์มาร์ เนย์มาร์แตะ ดับเบิลทัช ลองปั่นโค้งๆ ดู มาสโกครับ เมสซี่ไม่ใช่เมสซี่กาเมสซี่กาเมสซี่กาเมสซี่โอ้โหไม่เข้าครับ เมื่อกี้ก็สับถ้าใครอยากดูผมเล่นนี่ก็เม้นบอกกันได้นะ คริสเตียโน่คริสเตียโน่คริสเตียโน่ โอ้โห แรชฟอร์ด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  ไม่เข้านะ <laughs> ผมว่าแล้ว